แป๊บนึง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 ใจเย็น ไอ้เฮียกูอยากเชื่อเลย ฮัลโหล
ผมผมคนที่อยู่กับลุงเปลี่ยนนะครับเออผมจะสั่งของแท็กซี่แท็กซี่ไม่รับสายครับ
ฮัลโหล
เอาอะไรครับเอาอะไรครับเอาอะไรครับ
เอาสบู่สาม
อะไรนะเต้
สบู่สามก้อน
เอามาม่าสุกสามน้ำสามครับ แล้วก็โทรศัพท์หนึ่งเครื่องครับ
โอ้โห สั่งไปกับข้าวเลย
สองแปดเพราะว่าผมมาชอบคุณ
ก็
พิมพ์มาได้ไหมพิมพ์มาได้ไหม
ฮัลโหลพี่มีคน
พิมพ์มานะครับพิมพ์มานะครับ
เขาสั่งเนื้อ
ได้ครับได้ครับ
พี่
ครับผม
ได้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาเหมือนมุกแล้ว
ไอไอเนี่ยมันสั่งอ่ะไอไอนั่นอ่ะไอที่อยู่กับลุงเป็ดอ่ะ
สองจุดห้า
สั่งอะไรอีก
สบู่สามมาม่าสามโทรศัพท์หนึ่งอะไรไม่รู้อ่ะ
โอ้แม่งสั่งเยอะจังวะ
เออ
เอาอีกแล้วเงินไม่จ่ายไหนพวกเฮียเนี้ยกับลุงอ่ะ
ตู้ปลาเปล่าตู้ปลาสั่งหรือเปล่า
เอ้ยแล้วเดินแล้วเดินถอดเสื้อถือปากหลามไหมครับเนี่ย
ใครอ่ะ
เนี่ย
ไม่รู้ใครคนนี้ใครใครอะครับชื่อชื่ออะไรครับ
ไม่กลัว เลยเหรอ ปากฉลามเลยนั่นน่ะ
กลัวครับช่วยด้วย
กลัวกลัวกลัว
สวัสดีครับพี่ว่าไง
สวัสดีครับไอ้เฟิร์สเหรอ
ไม่พี่ ผมไปปล้นมาดิ
ปล้นใคร
คนตรงไอ้นี่อ่า
ตตกลงรถรถรถขายกูปะเนี่ยรถขายกูปะเนี่ย
พี่ยังยาวอีกเหรอ
เอาสบู่สามมาม่าสามน้ำส้มสามแป๊บนึงนะกูซื้อของก่อน หมอหมอ
ครับลุง
หมอจ๋าหมออ๋อหมอ
โอเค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 เดี๋ยวผมไป
เอามันต้องซื้อสสบู่สบู่สาม
สบู่สามรับทราบครับ
สบู่สามมาม่าสามน้ำส้มสามโทรศัพท์หนึ่งครับครับ
ผมผมมีรถ
สบู่สามสักครู่นะคะ
ผมมีรถคันแดงอ่ะพี่ลองไปดูเอาไปลองได้
แต่ดีออเดอร์อะไรเนี่ย
ได้ได้อ๋อไปแท็กซี่ครับ
ฮะ daddy ไปแท็กซี่
อันนี้ใครครับจะไข่ตุ๋นเหรอ
ไข่ตุ๋น
สวัสดีครับโอ้โหคิดถึงจังเลย
จำไม่ได้อีกแล้วใช่ไม่เจอตั้งนานนะคะ daddy
ฮัลโหลครับ
แล้ว daddy ออเดอร์อะไรไปทำอะไรคะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครั
ได้ยินครับกำลังไปครับ
บ
เอ่อสบู่สามมาม่าสามใช่ไหม
สวัสดีครับ
อะไรนะครับ
มามีสวัสดีค่ะ
ไข่ ตุ๋นไข่
ถึงตรงไหนอะ
อ๋อ น้องไข่ตุ๋นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคิดถึง
จ๊ะ
ไข่ตุ๋นมาม่าเอ้ยไม่ใช่ไข่ตุ๋นสามเอ้ยไม่ใช่อะไรวะ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะทานอะไรด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
มามีทำอะไรกัน
สสบู่สามมาม่าสามน้ำส้มสามโทรศัพท์หนึ่ง
อ๋อพอดีซื้อซื้อของครับ
หมอซื้อหมอซื้ออะไรมาบ้างยังครับ
ซื้อแล้วครับ ซื้อซื้อสบู่สามแล้วก็
ไปเป็นแท็กซี่กับ daddy เหรอคะ
มาม่าสาม
โทรศัพท์ซื้อยังครับ
ใช่ โทรศัพท์โทรศัพท์ยังครับยังครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หมอต้องบอกคิดมันราคาเท่าไหร่ด้วยนะ คิดราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะน้ำส้มหมอซื้อยังน้ำส้ม
ซื้อแล้วไอ้ยน้ำส้มยังครับ ซื้อโทรศัพท์มาแล้วแล้วก็
สบู่สามมาม่าสามน้ำส้ม
แล้วก็น้ำส้มใช่ไหม
จะไปเรียนต่อแล้วเหรอ
เขาให้เลิกกัน
เอ้า
เนี่ย
เรียบร้อยครับเป็นโอ้เท่าไหร่เนี่ย
ฮัลโหลพี่ไปส่งเนื้อ
เรียบร้อยครับ
ก่อนเด้อ
ไปดิไปดิอะไรนะ
ไปไปไปกัน
ไปส่งเนื้อ
สารน้ำส้ม
ให้ใคร
ไม่รู้ว่าเขาโทรมาเด็ก เสียงเด็กน้อยอ่ะ
อ๋อเหรอ จีบลูกสาวพี่เหรอ
พี่ให้ไปส่งที่ไหนนะคะ
ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่เมื่อกี้ลูกเหรอครับ ลูกพี่เปาเหรอ
คนไหนใครตุนเหรอ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ ของจริงคนนี้ของจริงคนนี้ของจริง
จริงด้วย
จริงตลอดเหรอแล้วก็หลอกกันอีก เขาบอกเขาอยู่บนตึกอ่ะ
ตึกไหนอ่ะ
ตึกเนี้ย
ว่าโลมาฆ่าละ
ไม่หรอก
ว่าเละ เอาไหมใครจะบ้าสั่งอาหารเข้ามาบนนี้
ทำไมมันขึ้นมาด้านบนล่ะคะ
แล้วกูจะอ้วกนะ
ประหลาดประหลาดนะ
ไม่รู้มั้งอุ้ย
อุ้ย
แก๊งใหญ่อ๋อเขาน่าจะประชุมกันอยู่มั้ง
อ๋อโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลอยู่ไหนอะครับ
ใจเย็นแชทใจเย็น วันนี้แก๊งไอ้นี่ เอ็น เค บี สวัสดีครับ เอ็น เค บี เอ็น เค บี นี่นครบาล หมอไอ้ตอนไปไหนแล้วอ่ะ
ครับอยู่นู้นครับอยู่นู้นนู้น เอ้ยเมื่อกี้นี้คือให้ส่งที่ไหนนะสบู่สารน้ำส้มสาม
ไอ้บ้านไมเคิลอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยไป
ฮัลโหลครับ
ผมผม list list รายการแล้วก็ส่งที่หน้าตู้ปลานะครับ
เอาตู้หน้าตู้ปลาเหรอ
ครับฝั่ง
ใครอ่ะใครอ่ะ
ผมฟิโอเว่นครับ
อยู่อยู่ตู้ปลาเหรอ
อยู่ฝั่งดีเม็ดครับดีเม็ดก็สั่งครับ
อ๋อเออพี่พี่ซื้อให้แล้วครับ ให้ให้ให้ไปที่ตู้ปลาใช่ปะ
ตู้ปลาครับใช่ครับพี่
ครับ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 
มานะครับ
ครับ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 
ครับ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 
หมอไอ้ไอ้ที่หมอซื้ออะ ตู้ตู้ปลานะครับ
ครับผมรับทราบครับ
นี่มันแกอะไรอะนครบาลปะ
เดี๋ยวหมอดูก่อน
เอ็น เค บี ดินี่นครบาล
ป้าสวัสดีครับ
ไม่ใช่ซิกซิก
พี่ซิก พี่ซิก
อุปละ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
พี่เปาเคลียร์ดี
อะไร
สวัสดีครับ
อะไรเคลียร์อะไร
เรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เคลียร์อะไรตอส
น่ะปะ
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าทำเสียง Boxing ให้ฟังหน่อย
ใครคนไหน
เนี่ย
คนไหน
คนไหนครับ
ผู้หญิงอ่ะ
ตายแล้ว
สวัสดีครับพี่เปาทำได้ไหมครับ
พี่เปาอยากอยากอยากฟังเสียงคุณตอตตีอะค่ะ
อ๋อต๊อดไอ้ต๊อดเขาไม่อยากฟังกูละ
ไม่ไม่อยากฟัง
มาดิมาดิ
ขอฟังหน่อยได้ไหมคะ
อุ้ย
น้องน้องคนไหนอยากฟังครับ
หนูค่ะหนู
ตอด
ครับพี่
มาดิลงมาดิ
เดี๋ยวโหวตให้เดี๋ยวโหวตให้
เดี๋ยวเขาโหวตให้เดี๋ยวโหวตให้ทั้งแก๊งเลยเนี่ยซิกซิกเนี่ย
เขาของครับเฮ้ยเป็นเป็นอะไรไหมครับ
เจ็บขาค่ะ
เดี๋ยวเอายาทาให้นะครับ
คือ
เป็นเป็นเป็นอะไรไหมครับเป็นอะไรไหมครับ
รถรถรถเบียว
เจ็บขาครับ
อ๋อดูแลตัวเองด้วยครับ
จะปัดทำไมวะก็ดูดูไปเหอะโอ้ย
ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ได้ครับ
ย่าคันเนี้ย
จูแล้วจูแล้ว
อยากฟังเสียงแบบไหนอะครับ
แบบ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อยขอลองหน่อย
Boxing อะค่ะ Boxing เป็นยังไงอะคะ
ฮัลโหล
เสียง Boxing เป็นไงคะ
สวัสดีครับสวยโอเค อย่างนั้นแหละ
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องไปอย่างนั้นแหละเนาะเสียงก็หล่อเลยครับ
สเปคเลยอ่ะ
อุ้ย
พี่เปายังเขายังเมินเขายังเมินกูอ่ะคิดดูแล้วกัน
ไม่ไม่ไม่หนุ่มไม่
พี่เปาเราเล่นเปาเราเล่นครับเปาเราเล่นครับ
แท็กซี่เสน่ห์แรงเกิน
อะไรนะ
พี่ปติมีหวานใจยัง
อ๋ออ๋อมีมีแล้วครับมีแล้ว
จบแล้วอ่ะ
ครับขอโทษด้วยครับ
อ้าวมีหวานใจแล้วเหรอคะ
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะครับตอน
อ๋อเขาเป็นตัวละครลับอะครับ
โอ้โหอาจจะจีบซะหน่อยอ่ะชอบชอบผู้ชายเสียง Boxing อะค่ะ
ครับไปทำงานก่อนครับเดี๋ยวพี่ขอโทษครับ
ไปทำงานกันไปทำงานกันไปทำงานกันไปทำงานไปทำงานกัน
ป่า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 
ป่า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 
เจอกันนะครับซิกซิก
เจอกันครับ
ไอไอไอตอส
ครับพี่
แฟนเป็นใครวะ
ไม่มีอ่ะแต่ว่าผม
ไม่ไม่ไปเดี๋ยวไปตู้ปลาต่อ